สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับโซโซเอาน้องผักบุ้งนะคะ มาให้เพื่อนๆดูนะคะ ห้าวันที่โซ ลองเอ่อทดลองปลูกนะคะจ้าจัน อันนี้คือ ห้าวันนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมเอ่ย ห้าวันก็จะได้เป็นต้นอ่อนประมาณนี้นะคะ โซใช้เป็นดินถุงนะคะ ซื้อจากไดโซถุงแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย หรือว่าจะเป็นดินพวกดินผสมก็ได้นะคะ ที่อยู่ตามร้านขายพวกดอกไม้ นี่เป็นแบบนี้ ถุงละประมาณ สองพัน วอน หรือประมาณ สามพัน วอนนะคะเพื่อนๆ โซจะทดลองปลูกแบบไม่ใส่ปุ๋ยนะคะ ใช้แค่ดินผสมแล้วก็ คอยดูแล ดีๆเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูต่อไปนะคะว่า อีกประมาณ ห้า วัน น้องจะ โตได้ขนาดไหนนะคะเพื่อนๆ นี่คือปลูกตอนอากาศที่ยังหนาวๆอยู่เนาะ อากาศเย็นๆ แต่น้องก็โตได้ขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ เฮ้ย